ก็จะมีการแจกช็อตก็จะมีการสั่นกระดิ่งแบบ ส่วนฝั่งสต็อกก็จะเป็นฝั่งข้างใน
พร้อมพร้อมเสิร์ฟ
ใช่ อันนี้น่าเป็นรายการแรกวันที่ได้เข้ามาในบาร์
จริงเหรอคะโอ้โหตื่นเต้นมาก
ใช่ไหม exclusive สุดๆนะครับ ก็จะแบบว่า นี่ก็จะมี
เปิดฟังเปิดฟัง
เป็น shelf ไม่
มีสายมูเตลูอันนี้คือ
ใช่ อันนี้เขาพี่เองเลยพี่สายมูมากนะครับ
ขอเล่าหน่อยค่ะ ช่วยเล่าหน่อยได้ไหมคะ
อันนี้เป็นลูกค้ามาให้แต่ว่าองค์พ่อพิฆเนศแล้วก็นิดหน่อยแต่ว่าที่นี่ไม่ได้มีพระเพราะว่าเราถ่าย
โอ้ยจริง
เรา
ถ่ายแล้ว
เลยก็ตื่นเต้นหน่อยว่าไม่เอาพระมา
ข้างในคืออะไรอะครับ
ข้างในเป็นสต็อกหมดเลยครับเดี๋ยวอาจจะรกนิดนึงแต่มันจะให้เข้า
อุ้ยจริงเหรอคะ
จะรกนิดนึงนะครับ ข้างในเป็นสต็อกหมดเลยครับเป็นสต็อก อันนี้เป็นเหล้าเป็นตัวของตัวใหม่หมดเลยครับ เราจะสต็อกไว้ที่ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีลูกค้าฝากเหล้าอะไรเงี้ย ก็จะพวกเบียร์ถังอะไรเงี้ยก็จะสต็อกไว้ ก็ เน้น สั่งของมาเพื่อที่เวลาลูกค้าสั่งพยายามที่จะไม่ให้มันขาดอันนี้ซีรีส์ฟูอันนี้เป็นเตรียมตัวงานซีรีส์ฟูในวันพรุ่งนี้ครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นน้องๆ staff นี่สังเกตได้พนักงานที่ร้านเยอะมากนะครับ
อืมน่ารักมากทุกคนน่ารัก
ที่ร้านพนักงานที่ร้านจะเยอะมาก แล้วก็จะมีพวกแบบว่ากฎต่างๆรูปแบบเอกสารต่างๆ แล้วก็พวกแบบว่าคิวอย่างเงี้ยครับข้างหลังก็จะมีแบบคิวนักร้องวันนี้มีใครบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะมีคิวขึ้นให้อะไรเงี้ยก่อนบาร์มันเล็กก็จะเบียดกันตอนนี้ก็คืออยู่กันแบบ
อืม อยู่คนละฝั่งไปเลย
คนละฝั่งหน้าที่ ก็จะเร็วขึ้น
อันนี้เอาไว้ทำอะไรคะตรงเนี้ย ชกมวยเหรอคะ
อันนี้ จะเป็นอันนี้ครับ เวลาที่เนี่ยชอบแจกช็อตลูกค้า
อ๋อ
เวลามีศูนย์มันจะมีกรณีอย่างนี้ครับ มันจะมีบางวันสำคัญของลูกค้าหรืออะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
ร้านก็จะมีการแจกช็อตก็จะมีการสั่นกระดิ่งแบบ ประมาณนี้อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ช็อตก็จะออกแจกให้ลูกค้าอะไรเงี้ยก็แบบเป็นกิจกรรมที่แบบทำให้ลูกค้ารู้สึกว่า
อืม
เออมาที่นี่นอกเหนือจากมาใช้บริการแล้วก็ยังได้อะไรกลับไปอันนี้เป็นโซนครัวแต่เราแอบเข้ามาก่อนเพราะว่าพ่อครัวยังไม่มา
ได้ ได้
พ่อครัวยังไม่มา
ค่ะ